ทุกคนเราไปได้แนวคิดการรับมือจาก comment แย่ๆมาฝาก เราฟังแล้วรู้สึกโอเคมากๆเลยก็เลยจะเอามาถ่ายทอดให้เพื่อนๆได้ฟัง เขาบอกว่าคำพูดอ่ะมันจะสะท้อนตัวตนของคนที่พูดเสมอ เวลาเขามา comment ให้เราอ่ะ เขาไม่ได้มา comment ในความเป็นเรา แต่เขามา comment สิ่งที่อยู่ในหัวของเขา เขาจะ comment แต่สิ่งที่เขาคิด comment ในสิ่งที่เป็นตัวตนของเขา comment จากสิ่งที่เขาเคยเจอมา พอเรามองแบบนี้แล้วเรารู้สึกว่าพวกเขาเหล่านั้นน่าสงสารนะ เพราะในหัวของเขาว่ามันคิดได้แค่นั้น จากความรู้สึกโกรธว่าเฮ้ยเขามา comment ด่าเรามันกลายเป็นความสงสารว่าเฮ้ยทำไมเขาคิดได้แค่นั้นวะ ทุกวันนี้เราก็เลยเฉยๆแล้วเราก็เลื่อนผ่านไป ปล่อยให้เขาอยู่ในโลกของเขา ในโลกแคบๆของเขาอะก็พอละ ไม่ต้องเอาโลกแคบๆของเขามาใส่สมองเรา มันไม่มีประโยชน์ ฝากไว้ให้คิด